อ่ะชื่ออะไรครับ
จำไม่ได้หรอ
เราจำได้แต่ว่าเออคนรอบๆตัวตรงนี้เขาอยากจะรู้จักว่าสวยขนาดนี้นี่ชื่ออะไร
ตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กนะฮะอ๋อ นี่นี่ไม่ได้ชื่อนางฟ้าเหรอครับ <laughs> และอันนี้อะไรครับนางอะไรดีนะ โอเคโอเคโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยแล้วกันนะฮะ ชัวบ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 ว้าวว้าวว้าวชัวบชัวบ yeah ชัวบชัวบนะชัวบชัวบว้าวว้าวว้าว ต้องเต้นให้ถึงลิต้าอายเลยนะ ว้าว ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักรองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใจรักทำไมฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอได้ไงที่รักเธอนั้นคือเธอที่สถิตอยู่ที่กลางดวงใจเราต้องมีให้ใจกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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  ชัวบชัวบ yeah ชัวบชัวบโอ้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 ชัวบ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 โอ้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  ยังรักดังกองของหัวใจ ให้คุณรักไม่มีใครมา ความรักเราได้หากหวั่นใจ ให้ฉันเรียกว่าที่รักเธอนั้นคือเธอที่สถิตอยู่ที่กลางดวงหัวใจเราแต่มีจิตใจกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวบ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 โอ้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  ชัวบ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 โอ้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 ชัวบชัวบ อันนี้ ชัวบชัวบโอ้โอ้ เอาเร็วต่อไป Yeah อันนี้ อ่าเอาผ่านไปอีกผ่านไป ชัวบชัวบ yeah ชัวบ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 โอ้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 ชัวบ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 โอ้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  ชูวับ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 โว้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  เชื่อ เดี๋ยวมีท่าจบท่าจบท่าจบ เย้ เอ๊ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะ วันนี้โชว์อะไรกันนะและและหลายๆคนอาจสงสัยว่าขึ้นมาทำไมกันนะไม่เราต้องการจะสร้างความสนุกและรอยยิ้มให้ทุกคนนะฮะวันนี้เนี่ยได้รับความสนุกกลับไปบ้างไหมครับผม นะพอได้บ้างนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่แบบว่าช่วยกันร่วมสนุกขนาดนี้นะขอบคุณสามคนมากเลยนะครับผมนี่นะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนไทยสมัยนี้มากๆเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้เนี่ย มีพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับผมที่กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับผม พร้อมไหมครับ พร้อมจะเจอกับเขาไหมครับ <laughs> ขอขอขอดังกว่านี้อีกสัก step นึงไหมพร้อมไหมเอ่ย เย้พร้อมแล้วพบกับพี่รุจเลยดีกว่าครับ